เพื่อนๆ วันนี้สั่งซื้อของนะคะ สั่งซื้อของมาชิ้นหนึ่ง ก็ต้องถ่ายวิดีโอ เพื่อบันทึกภาพ โอ้ยแกะยาก จริงๆต้องใช้คัตเตอร์แกะนะคะ คัตเตอร์แม่เอาไปไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ แม่ของยุงนะคะ ไม่ใช่แม่ของดิฉันค่ะ นะคะ แกะยากอยู่เหมือนกันนะคะ แกะ แกะ แกะออกมานะคะ นี่นะคะ สั่งซื้อ สั่งซื้อยาลดความอ้วน สมุนไพรลดความอ้วนค่ะ ยี่ห้อใหม่ๆนะคะ นี่นะคะ เป็นแคปซูล มีสิบแคปซูลนะคะ นะคะ ซื้อมาสองกล่อง สองกล่องจ่ายไปทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะคะ มือไวใจเร็วนะคะ ด้วยความอยากลดความอ้วนนะคะ ก็เลยเผลอจ่ายไปเยอะเลยนะคะ พันหนึ่ง แค่นี้ก่อนนะคะ